ยืดวอลลุ่มล็อกทรงด้วยเครื่องดัดดิจิตอลทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ เคสนี้นะคะ ผมลูกค้าผ่านการยืดตรงมานะคะ ก่อนอื่นเลยเราทำการตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าอยากยืดผมตรงแต่ไม่อยากให้ตรงทื่อจนเกินไปนะคะ กิ๊กก็เลยแนะนำนะคะ การยืดล็อกทรงนะคะ แต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ความทนของลอนนะคะ กิ๊กก็เลยแนะนำนะคะ ให้ใช้วิธีการล็อกทรงด้วยเครื่องดัดดิจิตอลนะคะทำการตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการเสร็จแล้วนะคะ เรานำลูกค้าไปสระผมดีท็อกล้างสารเคมีด้วยน้ำยาสามบวกนะคะ เคสนี้ล้างแชมพูแล้วเอามาลงน้ำยาเลยค่ะ ใช้น้ำยานะคะ ยืดได้ดัดได้ของเชฟวี่ตัวใหม่ค่ะ สูตรแข็งแรงนะคะ ลงนะคะ เว้นโคนไว้ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ เว้นปลายไว้ด้วยนะคะ ทุกคนปลายผมลูกค้าเคยผ่านการยืดมานะคะ ลงโคนทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มลงน้ำยาที่ปลายกันเลยค่ะ ใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ แต่เติมตัวบำรุงนะคะ เชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอนไซม์ของสามบวกตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ใส่เข้าไปในน้ำยาด้วยนะคะ จากนั้นก็ลงที่ปลายได้เลย ทิ้งเวลาต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ เชื่อมพันธะไดซัลไฟด์ของสามบวกนะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ช่วยซ่อมแซมผมที่เสียแล้วกลับมาแข็งแรงนะคะ และป้องกันผมช็อตระหว่างการทำงานได้ด้วย สามารถผสมเคมีได้ทุกชนิดเลยนะคะ หลังจากลงน้ำยาที่ปลายนะคะ กิ๊กก็จะเช็คความยืดหยุ่นนะคะ หลังจากลงน้ำยารอบที่สองนะคะ เทคนิคนี้ได้มาจากอาจารย์จากพศจีนนะคะ ทุกคนที่กิ๊กเพิ่งไปเรียนมานะคะ นี่นะคะ เมื่อแกะแกนออกก็จะได้ลอนเด้งๆอย่างนี้ แปลว่าความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะ ก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของสามบวก จากนั้นทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเมซี่อีก ห้า นาทีค่ะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดแล้วทำการเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการเป่าผมให้แห้งสนิทค่ะ ทำการยืดโคนผมนะคะ เว้นปลายผมเพื่อเข้าเครื่องดัดดิจิตอลนะคะ ถ้านะคะลูกค้าต้องการยืดล็อกทรงนะคะ แนะนำให้ใช้นะคะที่รีดเมจิไทเทเนียมตัวนี้นะคะ หักข้อมือที่ปลายผมได้เลยนะคะ แต่นะคะการยืดล็อกทรงด้วยเครื่องรีดนะคะ ความทนของลอนจะเบามากๆค่ะ อาจจะอยู่ได้นะคะ ไม่เกิน หก เดือน แต่เคสนี้ลูกค้าขอนะคะ ขอลอนอยู่ทนอยู่นานนะคะ เกิน แปด เดือนถึง หนึ่ง ปี กิ๊กก็เลยแนะนำนะคะ ให้ใช้วิธีการยืดล็อกทรงด้วยเครื่องดัดนะคะ เพราะลอนจะได้ความแน่นมากกว่าและทนมากกว่านะคะ เมื่อเราทำการนะคะ รีดผมเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการม้วนลอนค่ะ กิ๊กจะใช้นะคะ เชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของสามบวกผสมเข้าไปในน้ำอุ่นด้วยนะคะ จุ่มน้ำหนึ่งนิ้วชี้นะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงา เคสนี้ใช้แกนเบอร์ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า ค่ะ ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะเส้น